สวัสดีค่ะ พบกับคณิตศาสตร์บายครูศาสตร์กับการ
ส่วนตรีโกณมิติไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงค่ะ กิจกรรมสูงยาวแค่ไหนเราหาได้ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ 1. กระดาษแข็งหรือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากดังรูป 2. ตลับเมตรหรือสายวัด ขั้นที่ 1 กำหนดตำแหน่งที่ต้องการวัดความสูง เช่น ความสูงของแป้นบาสโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย2ขั้นแรกนะคะ วัดความสูงของคนที่ถือกระดาษรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจากพื้นถึงตา 2. หันหน้าเข้าหาแป้นบาสนะคะ 3. นำกระดาษรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาเล็งไปยังตำแหน่งที่ต้องการวัดความสูง 4. มองไปตามแนวสันตรงข้ามมุมฉากของกระดาษ แล้วค่อยๆเดินถอยหลัง โดยยกกระดาษรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จัดวางในแนวระดับสายตาจนมองเห็นสิ่งที่ต้องการวัดความสูงผ่านแนวสันนะคะ 5. นะคะ วัดระยะห่างในแนวราบระหว่างจุดที่นักเรียนยืนกับสิ่งที่ต้องการวัดความสูง จากนั้นเรามาคำนวณหาความสูงของแป้นบาสกัน ขั้นแรกนะคะ เราพิจารณาจากการวัดแล้ววาดภาพจำลองสถานการณ์ได้ดังรูป กำหนดให้ h แทนความสูงของแป้นบาส h เล็ก แทนความสูงจากพื้นถึงตาของคนถือกระดาษรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้ x แทนระยะห่างในแนวราบระหว่างจุดที่คนถือกระดาษรูปสามเหลี่ยมมุมฉากยืนกับแป้นบาสนะคะ ดังรูปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ h ใหญ่เท่ากับ x แทน 30 องศาบวก h ซึ่งเท่ากับ x ของเรานะคะ ก็คือ 3 เมตรที่เราวัดได้ แทน 30 องศาของเราก็คือรูท3ส่วน3บวกกับค่า h ก็คือ 1.6 นะคะ หลังจากนั้นก็จะได้ 3 คูณกับรูท3ส่วน3นะคะ ประมาณ 1.732 ค่ะ แล้วมาบวกกับ 1.6 บวกกันเสร็จเราก็จะได้ประมาณ 3.332 เมตรนะคะ ดังนั้นความสูงของแป้นบาสสูงประมาณ 3.332 ค่ะ ลองไปวัดความสูงของสิ่งของรอบตัวกันดูนะคะ